โอ้หนอเจ้าคนดีไม่น่ามาจากพี่ไป อยู่ในดงแล้วก็พงไพร พี่จะอยู่ได้อย่างไรคืนมาก่อนแม่มาสี ลูกกันหาเปรียบดวงใจพี่ ส่วนว่าลูกชาลีพี่รักดังดวงตา ให้ทานไปโพธิญาณภายหน้า ขอให้เจ้าคืนมา บำเพ็ญทานเถิดเอ่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ่าที่รับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อ มันเป็นจังไดล่ะจ้ะ พอฟังบ่ พอฟังบ่ค่ะ พอฟังบ่ค่ะเพื่อนๆ แม่ปิ๋มอั่นคือบ่เห็นคอมเมนต์ล่ะบัดนี้ <laughs> อ่า ขอดูคอมเมนต์หน่อยเด้อ คอมเมนต์คือบ่เห็นเนาะ คอมเมนต์คือบ่มี เอาดูอีกเครื่องหนึ่งก็ได้อะ สวัสดีครับคุณเสือเย็นสุดยอดล่ำมวนแท้น้อว่าแม่คนดีเอ้ยว่าซั่นว่าอันนี้แม่นผู้ใดเนาะสื่อภาษาอังกฤษเนาะบัดช่องจริงบ่เห็นเนาะค่ะ เห็นแต่ช่องที่ว่าบ้านรองแม่ปิ๋มเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นลำที่ว่าเพิ่นลำให้นั่นก็เป็นอีกคนนี่จ้ะที่เพิ่นลำนั่น อันนี้แม่ปิ๋มว่าลองลำเบิ่งซื่อเด้บ่เคยลำจักเทื่อ ลำเล่นกับของผู้เดียวน่ะลำอยู่ แต่ว่าถ้าไปลำเป็นทีมน่ะ ถ้าเป็นทีมก็สิเป็นอีกอ่ะหัวหน้าวงเพิ่นลำจ้ะหัวหน้าวงเพิ่นลำให้ฟังเพิ่นสิลำดีอีหลีจ้ะเพิ่นสิไห้ฮ้อนอยู่หั้นเด้จ้ะนี่ อันนี้แม่ปิ๋มนี่มามาร้องให้ฟังซื่อๆมาร้องให้ฟังซื่อๆประมาณนี้แหละจ้ะแต่ว่าถ้าร้องหลายคนก็สิ ขอบคุณรูปหัวใจนะคะ ขอบคุณมากๆเด้อแต่ว่าบ้านร่องเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะคุณเสรีเนาะนายเสรีพี่หูสูตรนี่ล่ะ ไม่รู้ว่าเป็นใครเพิ่นมาให้กำลังแรงใจแม่ปิ๋มเนาะอ่าแต่ว่าหันอยู่ช่องแม่นบ้านร่องอะเห็นอยู่จ้ะแต่ว่าบ้านน่ะบ้านจริงบ่เห็นชื่อเพิ่นเด้จ้ะบ้านจริงบ่เห็นชื่ออ่าหรือว่าคุณมิ่นเห็นอยู่บ่ชื่อจ้ะเดี๋ยวจะร้องก่อนบอกบ้านเด้อค่ะเด้อก่อนบอกบ้านที่ว่าบ้าน ที่ว่าสิร้องให้ฟังอะเนาะสิร้องให้คุณมิ่นฟังเมื่อวานที่ว่าอยู่อยู่นาเนาะจ้ะเนาะนี่ก่อนบอกบ้านนะจ้ะบ้านบ้านแม่ปิ๋มเองเนาะอ่าในหมู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะเดี๋ยวสิร้องก่อนนี้ให้ฟังนะจ้ะก่อนนี้นี่ไปไปร้องไสกะเพิ่นก็ก็ได้รางวัลมาอยู่เด้จ้ะก่อนนี้เนาะแต่ว่ามันร้องผู้เดียวจักสิม่วนบ่ม่วนเด้อจ้ะเด้อฟังเอาเด้อค่ะเด้อขอบคุณสามล้านดวงตากับอ่าแปดไลค์นะคะเนาะ <coughs> บัดนี้จะขอแนะนำบ้านดิฉันให้ท่านรู้ บ้านดิฉันให้ท่านรู้ ชื่อว่าบ้านท่าค้อ หมู่ที่สองตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดนี้ร้อยเอ็ดเอ่ย จังหวัดนี้ร้อยเอ็ดเอ่ย ผู้ใหญ่บ้านชื่อชัยชนะ นามสกุลเกาะสมบัติ มีผู้ช่วยอยู่สองคน น่าชื่นชมขยันดี น่าชื่นชมขยันดี คนที่หนึ่งชื่อป้าวีนา นามสกุลป้าจันดุม คนที่สองชื่อสิทธินี นามสกุลศิลานุกูล นามสกุลศิลานุกูล มีวัดศรีธาราม เป็นอารามให้ผลบุญ เจ้าอาวาสท่านพระสุคม ท่านอบรมรักษาศีล ท่านอบรมรักษาศีล อสมและอบต พร้อมชาวบ้านสามัคคี ปองดองกันด้วยดี บ้านเรานี้จึงเจริญ บ้านเรานี้จึงเจริญ นามว่าบ้านท่าค้อ ท่านผ่านไปจะเพลิดเพลิน ท่านเอ๋ยอย่าได้เมิน ขอเรียนเชิญมาเยี่ยมชม ขอเรียนเชิญมาเยี่ยมชม ร้องผู้เดียวก็สิ